อุ้ย
เอา เนี่ยกูไม่ได้ชมเลยวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเพื่อน
เดี๋ยวผมไปชุบไหม ชุบได้ใช่ไหม ได้
ได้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 
น็อกสองน็อกสองเพื่อน
มาว่ะ
มาไหม
Rampage.
บนบ้านอะ มาแล้วมาแล้ว เนี่ยเวอร์ มาแล้ว
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง BILLY FF เนาะ ตอนนี้ผมขึ้นแรงแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แรงแดง 4 ดาว แต้ม 4,621 นะครับ รอดูครับว่าผมจะขึ้น 5 ดาวได้หรือเปล่าเนาะ ก็รอดูรอชมรอติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวละครที่ผมใช้นะก็เป็นเหมือนเดิมครับ สกายเลอร์ จัสตินสายถึกนะครับ แล้วก็เคลลี่เอาไว้ จุกแล้วก็เอาไว้ สอนเพื่อน แล้วก็สกายเลอร์เอาไว้แบบเจาะเกาะจังหวะเราโดนก่อนแล้วก็สวนคืนคือ 2 นัดโป้งคือล่วงเนาะ ก็ไปกันเลยครับ เราจะไปสุ่มทีมกันเลยนะ ก็ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ
ทำเป็นขวดนี้ขวดละ50 กว่าบาทวะ
มา
สวัสดีครับเพื่อน
28
สวัสดีครับ
แปด
ผมจะขึ้นแลนแดงกับแบกเลยครับพี่
ผม ครับผม สวัสดีครับเพื่อนได้ยินผมไหม
ได้ยินครับ
ครับผม
แดนแรก3 แต้มแล้วพี่ผมจะขึ้นแลนแดง
ครับผมครับผม ขาดกี่แต้มครับ
3 แต้มเองครับ
อ๋อแรงแดงเนาะ ครับผม โอเคครับช่วยกันครับช่วยกัน
โอเคโอเค
พูดแบบนี้ตลอดเลยก็พากันลงไปตายอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แบบนี้เจอตลอดเลย
ลงไหนดีครับเนี่ย
ร้อน
ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า
ลงไฟฟ้าครับลงไฟฟ้า
ลงไฟฟ้าเนาะ
ผ่านก็ไป
เลยแล้วครับพี่
ลงไหน
วงฟ้าเหรอ
วงฟ้าเหรอ
วงฟ้า
ลงไฟฟ้าครับเมื่อกี้ไม่ใช่วงฟ้า
อ๋อได้ยินแต่ว่าวงฟ้าเนาะ <laughs>
ลง
ผมไม่ได้ใส่หูฟังไงเพื่อน
ฟ้า
อ๋อ
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ ไหวไหว
วงฟ้าเนี่ย
ไหว
ไหว
เบอร์สามเขา สามดาวเนี่ยพี่
<laughs>
เขาแบกเองเนี่ย
มีตัวนะซ้ายมือ ไว้เต็มเลย
ผม
สะสองสองหนึ่ง
จริงๆครับพี่
ผมว่าไปนี่ดีกว่า
คนที่
ถ้าลงวงฟ้าเนี่ย3แต้มผมว่าไม่น่าขึ้นนะเนี่ย
ยืน
<laughs>
น่าจะลงอ่ะ
ไม่มีตัวมีตัว
ดู
มันถึงด้วย
สองตัว อะไรล่ะขาใส่ บอกแล้วพี่ผมมันตึงอ่ะนี่
โอ้ย
เอา เนี่ยกูไม่ได้ชมเลยวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเพื่อน
เดี๋ยวผมไปชุบไหม ได้ใช่ไหม ได้
ได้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 
น็อกสองน็อกสองเพื่อน
มาว่ะ
Double kill.
หมดไหม
ตรงนี้
ยาว
ตรงนี้มีลูกซองนะ
โอ้ยไม่ทันครับ
ทำไมพี่เป็นคนแบบเดีย
โอ้ยสุสานยิงกันเต็มเลย
มาพี่เดี๋ยวผมยิงยาให้มียาป่ะ
มีเอาเก็บตรงนี้ก็ได้
เบอร์ไหนเอายาครับ
เบอร์สามครับ
ได้ครับได้ครับ เอา
สุสานมีตัวนะเต็มเลย
ไปแจมปะ
ระวังนะเพื่อนสุสานมีตัวเต็มเลยนะ
เฮ้ยยิงคำยากเลยพี่
สุสานเยอะนะระวัง
มาที่เรามาทีหลังดังกว่านะจ๊ะ
จังหวะนี้ต้องแจมแล้ว
ผมไม่ เอาเลยเลยเพื่อน
ดูเดียว
สวยสวยสวยระวัง
ตาย ดาวสอง ตาย ตัวเดียว หลังพี่หลังหลังจะตายเอา
มีตัวเพื่อนมีตัวมีตัวมีตัว
ไอ้เหี้ยมันเหลือตัวเดียว มาอยู่นี่มาอยู่กับผมพี่ มาอยู่กับผม โอ้ย
ดาวดาวเพื่อนดาว
ไอ้เหี้ยเสียดายสอง
Triple kill.
สวยสวย
ขวดไปจำมากูอ่ะ ชุมแน่ไอ้
ตรงนี้มีซองเวลหนึ่งนะถ้าจะเล่น
เอามันกลับ แหมผมตาสองควรเท่านั้นพี่
ตรงศพนี้เพื่อน ซองยาวเวลหนึ่ง
เสียสองขวดกูไปเลย
ศพด้านนอกมีซองยาว
เหี้ยกูยิงตายไปอุ้ยกูยิงได้สามตัวทำไมได้มาแค่สองตัววะ
ตรงตู้ชุบอ่ะ
ตู้ชุมหน้าผมมาแล้ว
ยังอยู่กับเพื่อนนะน่าจะสอนาน
อุ้ยเมนเดียว ยิงมันจะไหนวะ
อยู่ตรงไหนเพื่อน
ผมยังหาตัวไม่เจอเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูล่วงนะ ไอ้ช่วยนายไอ้ มันอยู่ไหนอ้อนนุ่นเนาะ
ฝั่งนู้นสองตัวเลย
หมวก เดี๋ยวผมเข้าหลังให้นะไอ้หลังตู้
เยอะนะเพื่อน
หลังตู้มีกี่ตัว
น่าจะสามตัวนะระวัง
สามตัวเลยเหรอ
ใช่ตรงตู้ชุบอีก
นี่ผมไม่ได้อยู่ตรงตู้ชุบ
นะ
ช่วยได้ช่วยได้
Quadra
มีอีกตัวหนึ่งนะเพื่อน
นะอ่ะ
kill.
ขัดลมมันชุมนะ ไม่ต้องนะ จะยิงเลยขัดลมมาเงียบไก่ตรงไก่ดี
ไอ้ตัวนั้นจะดาวนะไอ้ต้นไม้ที่ผมยิงไป ไอ้ตัวนั้นจะดาวแล้ว
จากไหนเฮ้ย
สองตัวเลย
คุณยิงดิ เออ เออไหนดาว ไป
ดาวดาวเพื่อน
ดาว ตรงหน้ากองศพกูอะตรงที่ชุบแบบมีเหล็กด้วย
อุ้ย
ไม่
Dominating.
กองศพ
แหลกแหลกแหลก
ไอ้ยังกูไม่ตายอ่ะ โอ้โดนระเบิด
เล่นแบบเออเออ
โอ้ยปวดหัวมากเลยวันนี้ เมื่อวานเมาค้างยังไม่หายเลยวะ
ซ้ายมือมีนะเพื่อน
เออเมาค้างเลย
บ้านสอง
ขนาดไม่กินเบียร์นั่นน่ะเมาค้างอ่ะดูดิ
บ้านฟ้านะ
ตรงไอ้วอลตรงที่ ตู้ซุปอะ
ผมเห็นข้างบนนี้แหละตัวหนึ่ง ตายมาเพื่อน
Unstoppable!
ตายเลยตายเลย ของมันน่าจะเยอะอยู่นะ ระวังระวังเพื่อนตรงไหนอ่ะ
ตรงป้อมเลยป้อมเลย
อุ้ยผมโดนตรงไหนวะเนี่ย
ลงมา ลงมาลง ลงทำไมอะ
บนป้อมหรือเปล่า
ลงมาไหมเดี๋ยวก่อน
ตอนไหนอ่ะ
จ้า
ศพนี้ไอ้วอเยอะเลยเพื่อน แล้วก็มีกอซ่าด้วย
ไอ้ก่อสร้างแต่งวะ
เนี่ยตรงนี้นะศพเนี่ยศพที่ผมอยู่เนี่ย
มีคน
ของอย่างเยอะเลยเนี่ยศพเนี้ย
ในป้อมนั่งอยู่ เดี๋ยวครับ ไม่มี
ก่อสร้างไม่ให้แต่ง
โห
ทำแต่งนะ
มีคนเฉย
ออกขวาดีกว่าเพื่อนเอา
โอ้ยเดี๋ยวตัวเอง โหล
โดนตรงไหนอ่ะ
ตรงป้อม
กดตายอ่ะ โอ้ <laughs> ช่วยชมได้เพื่อน
อยู่บนป้อมเนี่ยเหรอ
หลังข้าวหลังข้าวนะหลังนี้นะ หลังอ่ะ
ขอดีกว่าปล่อยให้มันอยู่คนเดียว เออเออ
หน้ามึงอ่ะ ไอ้เหี้ยโดนหน้าโดนหลัง
อืมตาย ตายหมด จะเยอะจะเยอะอะไรป่านนี้
โอ้มีบพลยิงตายไม่เอาไหม ได้เต็มเดสเออโอ้โห หลังเข้า
เยอะเกิน
ไอ้ เอาเลย มันดังหลังมันดักกันดักระเบิดไป นาน
Rampage.
บนบ้านอะ มาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยเวอร์ มาแล้ว
Killing spree.
นี่มันไก่วะมันตรงละ ขึ้นไปข้างบน เอ้ย มาแล้ว โอ้โห
โอ้โห เยอะเกิน